ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะช่วงบ่ายๆครับก็ได้มาติดตามช็อตเด็ดมื้อนี้ที่ FC รอคอยวันจันทร์ครับก็มาติดตามให้ FC แล้วครับติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องครับติดตามครับผม
โอ้ถือว่านาฬิกาเขาบ่ได้ใช้
โอ้ปู่บ่ได้ใส่นาฬิกา
อ๋อ จะคืออีหยัง เนาะอีว่างมา นาฬิกาเขาบ่ใช้บ่ไปหยัง จะไปต่างประเทศอยู่นะ
จ้า
ยังไม่ใส่นาฬิกาเลย มันคือหูจักเวลาไว้จัง
มันสิตรงบ่ล่ะปู่บ่ใส่นาฬิกา
มันก็คือตรงขึ้นมาละตอนถือไปพวกเราต้องถือใช่
ครับ
จ้า
นาฬิกา
เอา
นะปู
มันก็ต้องหูจักเวลาไว้
เอาตรงๆให้ FC เด้อปู่เด้อพ่อเพิ่นได้เฮ็ดบุญร่วมสร้างเด้อปู่เอ้ย
นะปู ปูใส่ก่อนจ้ะปู
เอามาใช้เอามาใช้
ครับ
เอาใช้ข้างมือนี่แหละจะใช้ขาเด้อ ขั้นใช้ขานี่ว่าได้เรื่องนาฬิกา
ใส่ถือข้างบ่ล่ะนางน้อย
นาฬิกาเอาเฮ็ดไป
ปีนท้องเด้ เบิ่งในเกวันปีนท้องเด้
เฮ็ดไปโลด
บ่เคยใส่
ครับ
เลขออกมาว่าเป็นหยังมันคือปีนข้างหน้ามันคือข้างหลังผัดสิว่าอีกแล้ว
<laughs> เป็นน้ำหนักหน่อยแหล้วครับกันปีนท้อง
จักคือได้ไหม
ครับผมสาธุสาธุปู่
ให้มันโก้ได้ไหม
ป๊าดคืองามแต่ปู่
ร่องเมืองทางแล้วคือว่านาฬิกาเที่ยงตรงที่
ยิ้มกับเสี่ยเอกบ่มีวาสนาได้ใส่ดอก
เขาเรียกว่าเที่ยงตรงที่หรือวะ
จ้าเที่ยงตรงที่รีปู
จักน้อยเขาก็สิเปิดพอแบบนี้อีนั่งหนักเนาะ อีนั่งกองกอง
ครับผม
ประมาณ20 นาฬิกา30 นาที คือทำการเปิดกระบาลว่าทางกระบาลเลขนะ
จ้า
อืม
โอ้ลูกกระบาล บ้าไปกันขัน ลูกบอลน่ะไง
มนต์
บ้านนี้คือได้หมุนลูกกระบาล คักแม่เนาะ เอ้าว่าไปเนาะ
จ้า
เอ้าก็เว้ามวนได้
จ้าปู
ทุกเว้า เออ เลขแล้วประจำวัน ประจำวันที่11เดือนนั่นเดือนนี้เดือนสี่เดือนห้าว่าไปแล้ว หมุนลูกกระบาลเรียบร้อยแล้ว มือได้เตรียมตัวคือออก สองทุ่ม30แม่ว่าอีนักกองกอง
จ้าปู
หมอหนึ่งลืม เฮคือออก เฮคือออก ค่ะแม่ ห้องกากเลยได้
จ้า
ออกแล้วห้องกากเลย ถามว่ามือนี่เป็นหนังถือว่าไป ฟังเล่าเป็นหนังพอถือว่าไปประเทศเพื่อนบ้าน พอมีนัดแต่เรื่องอีร่างกองก่อน
มีนัดแล้วบ่ปู่
จ้า
พ่อบอกเตรียมเครื่องไว้แล้วหรือ
โอ้
คืนเครื่องไรมือนี่คืนเครื่องไร ว่ามันเครื่องคู่โบตาละ
ครับผม
ที่เครื่องบิน หูจักว่าหล่ะเบอร์ไรจำได้ว่าหล่ะอ่านว่าให้ฟัง
จ้า
เบอร์ได้ล่ะปู่
กระเท้าเก้าหานั่นเลย ก็ยังเว่าให้ฟังอยู่เลยว่าได้เงินว่ามาคืนหนึ่งเดียวเอ้ยยืม
395 ครับ
ก็บอกอีร่างกองกอยไปจองให้ตั้งแต่เมื่อคืนหนึ่งได้ จองได้แต่เว้งเว้งคุณนะ
จองได้แล้วแม่นบ่ปู่
จองได้แล้วจองได้แล้ว คือไปเอาไข่มดแดงบอกอยู่
โอ้ก็สิไปให้จองเครื่องไปสิเอาไข่มดแดง
ไข่มดแดงนะ หลายงามมันเนาะ
ครับ
ผู้ใดก็เอามาโทมกันไว้โทมกันไว้ มาโทมมากองไว้ โอ้ยอีพ่อตาถึงว่าเอาไข่มดแดงแล้วเต็มเครื่องบินว่าค่ะ
ครับผม
พ่อก็คือเอาคืนเครื่องมาน้ำ ไข่มดแดง
จ้า
มาคือสิได้กินแข็งค่ะแต่ไข่มดแดงนะ
ครับ
หลายอีหรือเรียกว่ามันพอต่ำเบาเด้ เอามาแกงใส่น้ำกระแทก เอามากินในดอกกระแทกงุ้มเข้าปากกระแทก
ครับ
มาคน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 ก้อยกระแทก คักแน่ยังวะมีแล้วแก่จักหน่อย อันอื้อน้อยๆว่ะอื้อน้อยๆขาวๆมา ผัก เอาผักกระโดนมาห่อว่ะ ผักกระโดนมาห่อจำปลาแดกบาท เอาหอมแดงมาใช้หักบักพริกโป๊ะ ไข่มดแดงบาทเอามาทอดเอาทอดก็ได้เอามือก็ได้หนุ่ม
จ้า
เอาใช้ใบตองกลุ่ม คักแน่ ใบตูมมาใบตองกลุ่มไง
อ๋อค่ะ
เอาใช้ใบตูมของจักปะ
จ้า
บาทนี้ก็ถึงโยกเนาะ บาทนี้ตูมเลยบาทนี้ตูมใช่ นำความ มาแขกผักแขกแม่เลย
น้อยๆมันได้แก่ปู่
ใช้หอมแห้งแล้วนะหอมเลย เอาหอมแห้งเท่าไหร่ก็ใช้เป็นข้าวคือกินเมียงนั่นแหละ
จ้า
เคยกินว่าอย่างนี้บอกเสียเอง
เคยกินอยู่ครับเมี่ยงครับ
แค่คือหนัง ขั้นอยากพ่อเจียวมาเพื่อ
ครับ
คือไปเอาไข่มดแดงมาเพื่อลูกเพื่อหลาน
เอาเพื่อยิ้มน้ำเด้อปู่
ให้เพื่อเมื่อเราผู้ใดอยากนะผู้ใดว่าอยากก็ว่าต้องกินหรอก แต่ให้แต่คนอยากนั่นแหละพวกว่าอยากก็จะกิน
จ้า
ว่าอยากกินก็นั่งหนีไกลๆคุณ
อันปลิวไปหายิ้มมื้อนี้แม่นบ่ล่ะปู่ มีรางวัล
อันปิว
ครับ
แม่มันบอกปิวอย่างปิว
ใบลอตเตอรี่เนี่ยปู่ที่ปลิวออกจากแผงไปนี่
อะไรปิวไปก็ตีไปเรื่อยไปเบอร์ คือโผล่คือเกิดกันว่าให้มันล่มพัดจากมือ
<laughs> วันปู่ดึงให้เนาะ
อะไรก็ได้ยืมเออยืมแต่ว่าหารังเทือกับแม่รู้ละ
ครับ
อืมจ้ะ
หาลูกปลูกเนาะ
เออจักแล้วปู่เหลียตนเนาะโอ้เหลียตนยิ้มเด้เอาเป่าจักบาทกันนะเป่าไปให้เนาะ
หาได้รักบ้านคาพาบักเผาน้ำบ่ลืมรู้ละ
โอ้สาธุปู่สาธุ
พาบักเผาให้พ่อกินพ่อนั่งจำได้
ครับ
วันที่16จังเอาพ่อที่ให้
โอ้วันที่16จังเอาเนาะปู่เนาะ
อันนี้เราเรียกอาหารแรง
ครับผม
จ้ะ
อาหารแรง
ค่ะ
แกงน้ำใหม่ใช้ไข่มดแดงกับแซ่บนะ
แกงหน่อไม้ใส่ไข่แดง
แกงน้ำใหม่ใช้ไข่มดแดง
จ้ะ
ไข่มดแดงไปถามเขาเลย เขาขายว่าแพง เพราะว่ามันหนามากเลย
จ้ะ
หนาไข่มดแดง บ่เอื้อบ่อยากก็ไปซื้อเพื่อนบ้าน เต็มข้างทางอยู่ พ่อกะถามว่าขายเป็นกิโลบ่ลูกขายเป็นโลอยู่อีพ่อว่าขายโลเท่าไหร่ โลจักบาท โลละจักบาทพ่อว่า ไข่มดแดง ดาวาแล้วดาวาแล้วไข่มดแดงเราก็สิว่าเด้อลูกเด้อ
อืม
ไข่มดแดงสดอยู่เด้อ
จ้าปู่
ว่าพอไปเบิ่งฟังว่า90 บาทว่ะ
90 บาทติปู่
ไปเบิ่งแล้ว90 บาทว่าค่ะ พอได้ต่อไม่บาท
เฮ้อต่อพร้อมบ่ปู่
ว่าบ่อึดบ่อยากก็ต่อทันตัว เอาจะขายแพงหลายเถอะต่อลงแล้วว่าค่ะ ต่อลงแล้วจาก90เป็น70ได้ว่าโอเคได้เลยเขาได้ว่าจังถึงไหม
เอา70เนาะปู่เนาะ
เขาก็ได้ว่า70มันจังถูกพอกระคือคือมันถูกว่ะ
โอ
มันแพงพ้อกระต่อลงตัว
โอ
แม่นบ่ได้ยืม
้ ครับผม
เก็บถือตามน้องลูกเนาะเก็บถือได้ว่าพ่อถือเมาหมดนะ ข้างใดพ่อถือเอาเมื่อไรไรเอาถ้าเขาพ่อว่าท่าน ไปเพื่อนบ้านว่าเอาถ้าอีพ่อกระเดินทางมาไปทางไก่ ก็คือถืออยากกินรู้ดอกว่าท่าน
ครับผม
อยู่ทางบ้านลูกว่าอื้อว่าอยากดอกว่าท่านท้องท้างมือกับไปแง่ไหมท้องท้างมือกับไปแง่ไหม
2-3มื้อไปแย่ไหมบ่ปู่
ท้องท้างมือกับไปแง่ไหมท้องท้างมือกับไปแง่อีก มันก็ได้ดูว่าเท่าว่า
โอ
พ่อก็ได้เที่ยวไปคือจังคือเลย
้ คัน2-3มื้อไปแย่ไหมนี่ได้อยู่บ่เซาบ่ปู่
ของปลาบ่อื้อบ่อยากของปลาคือผมบ่อื้อบ่อยากแต่ว่างวดนี้คือกินไข่มดแดงถ้าก่อนเริ่มมือแรกนี่นะ
ครับแดง
ก้อยไข่มดแดง
ครับผม
แล้วก็แกงไข่หน่อไม้ โอ้แล้วก็มีแนวโตท้าย ด้วย บัสที่ขาว
อ
โอ
ว่ามัน
า
้
เข้ามาด่าร้ายพอ หูจักเหมือนกัน เขาเรามากหูจักเหมือน พอคือท่านหมายแค่ว่าท่าน
ทันไหม
อ้าวพออยู่ยุคโควิดเนาะ โควิด-19 พออยู่ยุคหนึ่งเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
พ่อก็ต้องพัฒนาตัวเองสิ ช้างรักถือไปแล้วมือแรกมือแล้วผู้ใดถือไปน้ำแรงอีนั่งกองกอยเปลี่ยนพ่อเลิกกับวักเสียเอง
จ้าปู่
วักหัวรานก็ถือโต๊ะเครื่องวักโต๊ะแล้ววักหัวราน
<laughs>
การโต๊ะเครื่องอีก แต่ว่าสำหรับอีนั่งของพ่อวักโต๊ะเครื่องหลักแรกคือวิคือก้อนบ้านก้อนเมืองเขาของตาชื่อตาฐาน
อืมแม่สมพรขึ้นก่อนหมู่
คือก้อนบ้านก้อนเมืองเขา มือขึ้นมันได้รับได้นอนบ่หู ใครถึงเป็นประชาตายว่าผู้ห่างกระดาษ เพื่อไทยกับของบุญบื้อบุญบ้านงากคักงากมา
ปู่โทรหาแม่สมพรไปแล้วปู่
โอ้ยว่าหาใจเข้าหรอกของอีร่างของพ่อ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ครับผม
ของอีร่างของพ่อต้องได้ไปว่าไปว่าได้
บ่ไปบ่ได้
ว่าไปว่าได้ต้องไป ต้องไปน้ำกันกับพ่อนะ
โอ้ต้องไปนำกันกับปู่ไปซื้อไข่มดแดงนำกันนี่
เอาว่าไปมาถึงได้กินไข่มดแดงสร้างเราสร้างวา
โอ้ครับผม
ไปเรื่องจังไดว่าไปว่าได้เลย
บ่ไปบ่ได้นะปู่
อีร่างสมพ่อเราว่าพ่อ ลูกหลานอยากไปนั่งไหมเขาว่าเคยเห็นมาค่ะ
ครับผม
อยากไปเยี่ยมไปอยาก ลูกหลานทางต่างประเทศว่าค่ะ
ครับ
มันหลายคนบ่หลายอีร่างของพ่อพอถามบ่หลายแบบพ่อว่าค่ะ เต็มเครื่องบินบ่หลายว่าเต็มว่าค่ะไปได้รู้ หาอีร่างของพ่อ